วันใหม่นี่ครับผม นี่คือลูกสาวของ CY นะครับ นี่น้องวันใหม่ ครับผมสวัสดีครับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับผมอยู่กับวัวตัวเองนะครับ วันนี้ อยากจะมาอัปเดต ลูกวัวที่กำลังจะตีเบอร์นะครับผมในขั้นตอนต่อไปนะครับนี่ก็เป็นลูกสาวของพริกแดงนะครับผม SK 581นะครับตัวนี้ชื่อว่าน้องโบนัสนะครับนี่ ก็อายุก็ประมาณ10 เดือนนะครับ แม่เขาก็อยู่ฝั่งนู้น นี่ กินหญ้าอยู่ฝั่งนู้นครับผมแม่เขาก็ท้อง โรโจ้ 22/9นะครับนี่ได้ประมาณ ก็เลยกำหนดคลอดมาประมาณ5 วันแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูลูกเขาก่อนนะครับ นี่ตัวลูกนะครับ ก็จ่ายลูกก็ ใช้ได้นะครับผม วัวลูกผสมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่วัวเป็นทรงวัวตันๆนะครับผมนี่ กล้ามเนื้อดีนะครับนี่ ก็พอใช้ได้นะครับตัวนี้ก็จะส่งจุด F เหมือนกันนะครับ นี่ น้องโบนัส ครับผม เดี๋ยวไปดูแม่เขาครับ นี่ ตัวนี้เป็นแม่ของน้องโบนัสนะครับผม อันนี้เลยกำหนดคลอดมาประมาณ5 วันนะครับผมนี่ ก็จะมีน้ำเมือกไหลออกมา ครับผมนมก็เริ่มตั้งเต้าแล้ว นี่ครับผม แต่ดูไปน่าจะเลยหลายวันอยู่ครับผม ตามที่ผมคาดไว้ก็น่าจะเลยกำหนดคลอดประมาณสัก 10-15 วันนะครับผมดูจาก ราวนมเขานะครับนี่ดูจากราวนมเขา นี่ครับผม ตัวนี้ก็เป็นแม่ที่สวยนะผมเนื้อหนังดี และที่สำคัญคือจ่ายลูก ใช้ได้นะครับผมก็รอดูว่าลูกของ โรโจ้ที่ผสมอยู่ในท้องจะ ออกมาเป็นยังไงครับผมก็ลุ้นว่าอยากให้เป็นตัวเมียเนาะ <laughs> นี่ครับผม แม่นี่ก็ยังสดอยู่เลยนะครับ เพิ่งลูกที่2ในท้องเองครับผม ครับผม มาดูกันที่แม่ใหญ่ประจำคอกนะครับผม นี่ก็ความสูงท้ายก็145บวกนะครับ นี่ก็กำหนดคลอดวันที่7เดือนพฤษภานะครับตัวนี้ผสม CY 096ไว้ เป็นแม่ลูก2นะครับผมในท้องนี่ ใหญ่นะครับผมตัวใหญ่นะครับตัวนี้ตัวจริงใหญ่มากนะครับ เป็นวัวที่หนาเลยครับผม หนาลึก นี่ครับ ก็ นมก็ตั้งเต้าแล้วนะครับผมนี่ ตัวนี้ลูกเขาก็จะอยู่ฝั่งนู้น นะครับผม นู่นอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม แม่นี้เชื่องดีมากครับ นิสัยดีตัวใหญ่แต่ใจดีนะครับผมแม่นี้ นิสัยดีมากตัวนี้ ครับผมไปที่ตัวต่อไปครับ ครับผมมาที่ ลูกสาวของแม่ใหญ่เมื่อกี้นะครับผม นี่ตัวนี้เป็นลูกสาวของปีศาจแดงนะครับนี่ อายุก็ประมาณ13 เดือน ความสูงท้าย ประมาณ135ได้นะครับ ตัวนี้ตัวจริงใหญ่นะครับผม นี่ ก็ ตัวนี้ก็จะส่งจุด F เหมือนกันนะครับ สีดีครับแต่จะมีด่างเหมือนด่างตรงคอเหมือนแม่เขานิดนึงนะครับผมนี่ช่วงนี้ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ วัวด่างก็จ่ายลูกแดงได้นะครับผมถ้าเรา หาตัวผู้ที่ แก้สีทางแม่ได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมเรื่องวัวด่าง นี่ครับ ก็อีกไม่นานก็ได้ผสมแล้วนะครับผมตัวนี้3 เดือนกว่าๆนะครับตัวนี้ น้องใบหม่อน ครับไปที่ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ผมเสียดายไม่ได้ทำเขานะครับ อันนี้ก็เป็นลูกของปีศาจแดงเหมือนกัน แต่แม่ของเขาขายไปแล้วนะครับตัวนี้ นี่เสียดายไม่ได้ทำเขา อายุก็ประมาณ9 เดือนนะครับตัวนี้ สีดีครับตัวนี้ สีแดง ไม่มีด่างเลยตัวนี้ ใช้ได้ครับผมตัวนี้ เสียดายไม่ได้ทำเขานิดเดียวเอง เนื้อหนังดีนะครับตัวนี้ ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูลูก CY นะครับผมลูก CY ในข้อผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ วันไม้ นี่ครับผม นี่คือลูกสาวของ CY นะครับนี่น้องวันใหม่ จ่ายลูกงามมากครับ CY เนี่ย เป็นพ่อพันธุ์ที่ผมชอบที่สุดสำหรับในไทยนะครับผมอันนี้ส่วนตัวของผมนะครับ ผมชอบ ตั้งแต่เห็นผลงานเขาแรกๆแล้วนะครับผม CY 096 ตัวนี้ก็ ถือว่า ถูกใจผมมากเลยครับตัวนี้ นี่น้องวันใหม่นะครับ อันนี้เพิ่ง2 เดือนนะครับผม ยังไม่ได้ทำเขา <laughs> นี่ครับตัวนี้ก็จะส่งจุด F เหมือนกันนะครับผม สังเกตดูเนื้อหนังครับผมใช้ได้เลย คอยดูพัฒนาการของเขาไปครับเดี๋ยวให้ดูท้ายนะครับ นี่ครับผม น้องวันใหม่ สังเกตดูที่ ท้ายนะครับ แบบนี้นะครับ นี่จะขยายได้อีกเยอะเลยนะครับผม วัวแบบนี้ ใช้ได้นะครับผม นี่ครับน้องวันใหม่อายุ2 เดือนนิดๆครับผม แม่เขาก็จะอยู่ฝั่งนู้น นะครับ อันนี้ก็เป็นวัวบ้านๆนะครับผมนี่ ชื่อว่าน้องเปริงนะครับตัวนี้ เป็นภาษาเขมรนะครับน้องเปริง นี่เป็นวัวบ้านๆอายุประมาณ3 เดือนเข้า4 เดือนนะครับตัวนี้ ครับผม ครับผมแม่ตัวนี้ก็เป็นแม่ไทยบ้านๆนะครับเป็นแม่ของตัว ลูกตัวขาวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เป็นวัวที่ดีมากครับเชื่อง นิสัยดี และที่สำคัญคือผสมติดง่ายมาก ก็ลูกเขาได้ประมาณ2 เดือนนะครับผมก็ เรียกหมอมาผสมก็ติดเลยผสม KF68 ไว้นะครับตัวนี้ มาที่ตัวสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นแม่ของน้องวันใหม่นะครับผม นี่อาจจะพร้อมนิดนึงนะครับผม ตัวนี้ เพราะว่าน้องวันใหม่นี่กินนมเก่งมากก็ถือว่าจ่ายลูก สุดยอดมากครับลูกตัวแรกขายไป100,000 กว่าบาทนะครับผมวัว11 เดือนนะครับ นี่ก็รอดูพัฒนาการของน้องวันใหม่นะครับว่าจะ ได้ขนาดไหนครับผม ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณครับ